คั้นส้มผักที่อร่อยที่สุดใน3โลกเลยค่ะ เพราะว่าเป็นฝีมือแม่ของเราเอง แม่ที่อายุมากแล้วแต่ยังอยากทำให้ลูกกินนะคะ วันนี้เรามาพบกันที่เมืองปากซองแขวงจำปาสักที่ลาวใต้นะคะสปป.ลาวค่ะ อันนี้คือบ้านเกิดของข้าพเจ้าเอง ดูสวนผักกาดของแม่นะคะ แม่จะปลูกแบบ <laughs> แบบว่าไม่ได้ตามแถวตามอะไรเลย เพราะว่า ชาวบ้านที่นี่เขาจะปลูกแบบนี้ก็เป็นต้นแก่ของมันนะคะ ก็ให้มันออกดอกออกเม็ด แล้วก็เก็บเม็ดมันตากแห้ง แล้วก็เอามาโรยอีกทีก็จะเกิดเป็นแบบนี้ เป็นต้นเล็กต้นใหญ่มากตามประสานะคะ
ก็ไม่ทันตอนล้างอีกเหมือนเคยค่ะ
อันนี้ก็มาทันดู <laughs> ตอนที่แม่ใช้สากทุบแล้วค่ะ ก้นสากทุบ อันนี้เขาเรียกว่าต้นผักอิคุหรือว่าหอมป่านะคะ ที่เมืองไทยแบบ ที่ต่างจังหวัดถ้าว่าใครรู้ก็ชื่อไม่เหมือนกันก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าเอาตามที่แบบค้นเจออย่างเงี้ยเนาะว่าที่เมืองไทยเขาเรียกว่าอะไร ก็แม่ก็จะมาล้างแล้วก็ทุบอีกทีนึงค่ะ ทุบผักทุบหัวมันนะคะ หัวมันจะแข็งแข็งเหมือนต้นหอมค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันหอมป่าก็จะเป็นใส่แกงก็ได้ ใส่อันนี้ก็ได้ ใส่ทำน้ำพริกอย่างนี้ไปปิ้งทำน้ำพริกเนาะ ก็แม่ก็จะเอามาทุบอีกทีและตามด้วยผักกาด อันไหนที่แบบ ก้านใหญ่เกินไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็จะทุบเนาะเพื่อให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อไม่ใช่ว่าให้ก้านมันตั้งอยู่อย่างนั้นนะคะ ก็ดูอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากก็ทุกคนต้องมีสากนะคะ ก้นสากก็พอแล้วค่ะ แล้วก็ดูที่วางที่ทำก็เป็นพาโตกนะ ลาวเขาจะเรียกว่าพาโตก ก็ ตั้งแต่สมัยไหนและนานและตั้งแต่แม่เป็นสาวนู่นแม่แต่งงานนู่นจนปัจจุบันยังมีอีกค่ะ แล้วก็ถึงไม้จะก่อนไปแต่แม่ก็ยังใช้อยู่นะคะ อ่ะมาดูกันอีกที ก็อันนี้ต้นผักอีคูหรือว่าหอมป่านี้ มันยาวเกินไปแม่ก็จะมาตัดนะคะ ให้มันพอดีพอดีเนาะ เราก็ ไม่ต้องตัดสั้นเกินไปหรือยาวเกินไป เพราะว่ามันจะแบบ ถ้าสั้นเกินไปก็เวลาเราคั้นไปมันก็จะขาดเนาะไม่น่ากิน ส่วนใบผักกาดก็อันไหนใบใหญ่แม่ก็จะฉีกไปตามภาษาเนาะ เพราะว่าคนแก่ทำก็จะช้านิดนึงอดทนดูกันนะคะ ส่วนอันนี้คือข้าวเหนียวปั้นหนึ่งนะคะ เอามาแช่น้ำต้องเป็นข้าวเหนียวนะคะ ก็มาแช่น้ำไม่ต้องแช่นานค่ะ แช่แป๊บหนึ่งให้เม็ดมันร่วงก็เอามาใส่ได้แล้วค่ะ ก็ใส่กับผักกาดก่อนนะคะ ส่วนหอมป่าค่อยเอาไว้ทีหลัง อันนี้ก็จะมาแม่ก็จะแบบ ตามภาษาคนแก่เลย <laughs> แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย ตามด้วยอ่ะโคเลโคเลโคเล ช้านะคะเนี่ยช้านะคะ เพราะว่าคนถ่ายนี่คือแบบโอ้โหแม่ทำไมช้าอย่างนี้ แต่ว่าฝีมือแม่อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ กินตั้งแต่เด็กนะคะ อันนี้กลับมาบ้านปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ ไม่มีที่ไหนที่เหมือนที่นี่อีกแล้วเนาะ เพราะว่าเป็นฝีมือแม่เราเอง เราก็ถ้าใครแบบคิดถึงแม่ก็กลับไปเยี่ยมได้นะคะ ถ้าใครมาทำงานที่กรุงเทพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ต่างประเทศเนาะกลับไปก็อบอุ่นท่านหน่อย ดูก็ อยากจะทำให้ลูกกิน เราก็ถ่ายฝีมือแม่ไว้สักหน่อยเนาะ เผื่อวันหนึ่งไม่มีเราก็แบบ คิดถึงอย่างเงี้ย ดูเขาพยายามแค่ไหน ถึงเขาจะช้าแต่ว่า <laughs> เขาก็ค่อยๆทำเนาะ อ่ะ ช้า ดูเขาพิถีพิถันของเขานั่นแหละ ก็ใส่เกลือไปสัก1ช้อนชานะคะ ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเค็ม ผักกาดเราก็จะไม่เปรี้ยวนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่า น้ำต้ม น้ำเปล่านี่แหละค่ะ ถ้าเป็นที่บ้านก็เป็นน้ำต้มเนาะ ถ้าเป็นที่แบบเอาสะดวกเราก็เอาน้ำขวดก็ได้1แก้วกาแฟนะคะ มาผสม เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะไม่มีน้ำเลย มันก็จะแห้งนะคะ ดู แม่ก็จะหยิกอยู่นั่นแหละ ต้นเดียว2ต้นนั้นก็แบบ โอ้ยทำอยู่นั่น ดู ก็ค่อยๆคั้นนะคะ คั้นแรงๆไปก็ไม่ได้นะว่า อุ้ยทุกคนเอามารีบทำรีบเสร็จไม่ใช่นะคะ เพราะว่าจะทำให้ผักแบบ ถ้าเนื้อมันกรอบๆเนาะ เวลาเราคั้นแรงก็จะขาดเป็น เนื้อละเอียดไปเลย มันก็จะไม่แบบไม่ยืดหยุ่นอะถ้าตามเนี่ยเห็นไหม เขาจะทำเนี่ย ก็เอาหอมป่านี้มาใส่ทีหลังนะคะ ดูค่อยๆทำไป ถ้าใครดูคลิปจนมาถึงตอนนี้นะคะ นาทีนี้นะคะ ก็อยากฝากบอกว่าขอบคุณมากๆ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพราะว่ายังไม่ผ่านเกณฑ์ YouTube เลยค่ะ อยาก เป็นมือใหม่หัดทำเนาะ เป็นทั้ง ผู้ตัดต่อเอง ถ่ายคลิปเอง อะไรอะไรที่ โอ้ทุกคนที่แบบมีประสบการณ์อะไรก็ช่วยแนะนำกันด้วยนะคะ อ่ะ มาถึงตอนนี้ก็ใส่ผงชูรสเข้าไปค่ะ ประมาณ1ช้อนแกงนะคะ ว่า ขาดผงชูรสคือไม่อร่อยเลย แต่บางคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ คั้นไปเรื่อยๆเนาะ ดูแม่คั้นไป ต้องคั้นไปแบบค่อยๆคั้นไปนะคะ คั้นเร็วไม่ได้จนกว่าจะได้ที่นะ ทุกคน ดูสีก็จะแตกต่างใช่ไหมล่ะ ตอนทีแรกก็จะเป็นสีเขียวอ่อน ตอนนี้จะเป็นสีเขียวแบบสีเขียวเข้มเนาะ เพราะว่าคั้นไปเรื่อยๆดูจนน้ำในตัวผักอะซึมออกมานะคะ ก็แต่ว่าไม่ขาดเนาะ ดูไป อันนี้คือใกล้ได้ที่แล้ว เพราะว่าถ้าได้ที่แล้วเราก็พร้อมใส่กระปุกแล้วก็ตั้งไว้ประมาณ3วันถึงจะกินได้นะคะ เพราะว่าที่นี่อากาศเย็น อากาศเย็นก็จะทำให้ผักเนี้ยเปรี้ยวช้านะคะ แต่ถ้าว่าที่ไหนอากาศร้อนนะ แค่คั้นวันนี้พรุ่งนี้ก็กินได้เลย อันนั้นถือว่าเปรี้ยวแล้ว อันนี้แม่ชิมนะคะ ถ้าไม่ถึงอะไรก็ค่อยเติมลงไปเนาะ ถ้าเค็มมากก็ไม่ได้ ถ้าจืดมากก็ไม่ได้ เอาแบบพอดีพอดีว่านัวหรือยัง ถึงเกลือหรือยัง แต่ถ้าผัก1กิโลอย่างเงี้ย ก็จะไม่นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ใส่เกลือแค่ ตามเท่าที่ปริมาณที่เขียนให้ดูนะคะ ดูอันนี้ก็ใกล้ใส่กระปุกแล้ว ใส่กระปุกตั้งไว้ข้างนอกก็ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องปิดฝาให้แน่นเนาะ ค่ะ ถึงไม่ใส่ตู้เย็นก็ไม่เป็นไร ถ้าเราคั้นได้ที่นะ แต่ถ้าใครคั้นแล้วแบบว่า เอ๊ะ ทำไมวันที่2ทำไมมันไม่เปรี้ยว หรือว่ารสชาติผักมันจะเปลี่ยนไป คือมันจะออกกลิ่นแบบเน่าอย่างเงี้ย คือแสดงว่าคั้นไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นส้มผักนี้จะอร่อยมาก ดูน่ากินไหมล่ะคะทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้หนูกับแม่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย